ขอต้อนรับเข้าสู่สะกิดสานอน channel ที่ส่งเสริมให้คู่รักเปลี่ยนที่นอน แต่ไม่เปลี่ยนคู่นอน ครั้งนี้เราสะกิดสามานอนกันที่เขาใหญ่ค่ะ กับโรงแรมที่มีชื่อว่าพราวเขาใหญ่ เป็นโรงแรมขนาดเล็กที่ตกแต่งเรียบง่ายสไตล์มินิมอลค่ะ และที่สำคัญอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งด้วยค่ะ สำหรับใครที่หาที่พักบนเขาใหญ่ไม่ได้แล้วก็ ที่นี่ถือเป็นตัวเลือกชั้นดีเลยล่ะค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องพักกันก่อนดีกว่าค่ะ และแน่นอนว่าภายในเนี่ยก็ยังคงตกแต่งแบบเรียบง่าย อบอุ่นดูแล้วสบายตาดีค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ คือเตียงนุ่มนอนหลับสบายมากค่ะ นอกจากนี้ทางโรงแรมเนี่ยยังเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้เราอย่างครบครันเลยนะคะ สมแล้วที่ได้คะแนนใน Agoda สูงถึง แปดจุดสี่ กันเลยทีเดียว พาทุกคนชมห้องพักเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูห้องอาหารกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งห้องอาหารที่นี่ค่ะ ตกแต่งคุมโทนสีขาวดำ ให้อารมณ์ชิลๆ นั่งทานยาวๆได้เลยค่ะ นี่นี่นี่มาดูอาหารเช้ากันค่ะ อัดแน่นเต็มลาย สไตล์โรงแรมสามดาวเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับช่วงของเทศกาลและไทป์ของห้องด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ว่าครั้งหน้าจะสะกิดสาไปนอนกันที่ไหน เพื่อส่งเสริมความรักให้คึกคักตลอดเวลา บ๊ายบาย